3 เช็คลิสต์ดูแลฝ้าให้เห็นผลหลายคนนะคะ ดูแลฝ้ามานาน แต่รู้สึกว่ามาผิดทางหรือเปล่าทำไมฝ้าถึงหนาฝ้าถึงเข้มนะคะ วันนี้เราให้เช็คลิสต์กัน 3 อย่างนี้ค่ะ เพื่อเช็คกันก่อนว่าเรามาถูกทางไหมนะคะ ข้อแรกค่ะ ก่อนอื่นเราต้องดูแลเรื่องของสุขภาพด้วย เพราะฝ้าเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของฮอร์โมน เรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินไม่ดีนอนไม่ดี ไม่ออกกำลังกายหรือว่าอารมณ์ไม่ดีนะคะ พวกนี้ส่งผลหมดเลย ดังนั้นเราจะต้อง อาหารดีนะคะ กินดีนอนดี ออกกำลังกายดี แล้วก็อารมณ์ดีค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเครียดเรารู้สึกว่าแบบอารมณ์พุ่งปรี๊ดอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย อารมณ์หงุดหงิด หรือว่ามีความเครียดสะสมนะคะ พวกนี้ส่งผลกับฝ้าทั้งนั้น การนอนก็เช่นกันนะคะ อยากจะให้กลับมาดูแลที่สุขภาพภายในก่อนเป็นอย่างแรกค่ะ อย่างที่สองนะคะ เช็คลิสต์ต่อมาก็คือในเรื่องของการที่เราเนี่ย ไปเน้นย้ำในเรื่องของผัดเซลล์ผิวมากไปไหมใช้ครีมขาวใสมากไปหรือเปล่า หรือว่าไปทรีทเมนต์แบบลอกผิวลอกหน้าอะไรเยอะแยะมากมายไหม ถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นมากเกินไปนะคะ ผิวเราจะบางถือว่ามาผิดทางค่ะ พอผิวบางสิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวที่ไวต่อแสงทำให้เวลาเราออกมาเจอแดดแบบนี้ หรือแม้กระทั่งเราอยู่ในร่มนะคะ เจอแสงไฟจากจอมือถือ เจอความร้อนหน้าเตาฝ้าก็ขึ้นได้ ดังนั้นลองดูนะคะว่าคุณทำผิดวิธีไหม 3 ค่ะ การทาครีมกันแดดนี่คือสำคัญมากๆ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะให้บางคนเนี่ยมองว่าทาแล้วแต่การทาเนี่ยปริมาณก็สำคัญนะคะ เพราะว่าการทาครีมกันแดดไม่ใช่คำว่ากันแดดอย่างเดียว สามารถจัดการได้ทั้งแสงไฟจากจอมือถือ พวกเนี้ยคือแสงสีฟ้าคือภัยเงียบค่ะทำให้ฝ้ามันขึ้นมาได้ เม็ดสีเมลานินมันกระตุ้นขึ้นมาได้ พวกอุปกรณ์ไอทีทั้งหลาย พวกโน้ตบุ๊กนะคะ iPad มือถือ หรือว่าแสงจากจอทีวีเหล่านี้มันอยู่รอบตัวเราหมดเลย บางครั้งเนี่ยมันเป็นภัยเงียบเพราะมันไม่ร้อน เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่กับมันนาน เช่น เราดูคลิปตัวอะไรเป็นชั่วโมงนะคะ เราไม่รู้ตัวนอนเนี่ยปิดไฟตอนกลางคืน ปิดไฟแล้วก็เล่นมือถือนะสไลด์ไปเรื่อยเลย เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ แสงตรงนั้นนะทำร้ายผิวคุณ ลองเช็คย้อนดูว่าตรงนี้ไหมที่ทำให้ฝ้าของเราเนี่ยดูแลไม่เห็นผลสักทีและกันแดดก็ทาจิ๋วจ้อยทำให้ไม่ได้ประสิทธิภาพในการกันแดด ก็แนะนำนะคะ การกันแดดที่ถูกวิธีทาให้ได้ 2 ข้อนิ้วชี้ และทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมงค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหากันแดดดีๆ ออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้ไม่ต้องกลัวในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำก็แนะนำเลยไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มนะคะ เกดเองก็ใช้เองออร่าหน้าใสเลยนี่ค่ะ บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้มีทั้งบำรุงนะคะ กันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียม ที่สำคัญมีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ช่วยสะท้อนรังสี สะท้อนความร้อนด้วยไม่ดูดซับแสงเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย คนที่ต้องทำงานอยู่หน้าเตาแล้วก็อยู่ใกล้กับความร้อนนะคะ แล้วผิวเราเนี่ยไม่ชอบความร้อน พอร้อนเมื่อไหร่ฝ้าก็ขึ้นค่ะ ก็แนะนำเลยกันแดดตัวนี้ขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัมนะคะ ราคาโปร 390 บาทเท่านั้นสำหรับตัวบำรุงเด็ดๆนะคะ ที่เราแนะนำก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีน KETHY ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ลดฝ้ากระจุดด่างดำช่วยเติมน้ำให้ผิวเพราะผิวเราจะต้องไม่แห้งนะคะ ในขณะที่เราดูแลฝ้า แล้วก็ช่วยยกกระชับผิวด้วย เติมคอลลาเจนให้ผิวด้วยไฮยาลูรอน แล้วก็ Wrinkle Fill นะคะ มีตัวช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ ลดอาการแสบแดงแสบก้านเวลาออกแดดด้วยอะลาโทอินและวิตามิน B3 ค่ะ ตัวเซรั่มใช้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้า ให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบ 2 ทา 3 จุดที่มีฝ้ามีกระเกตเน้นนิดนึงนะ ตัวกันแดดของเราเนี่ยมาร์กหน้าก่อนนอนได้เกตก็ทาก่อนนอนทุกคืนเลย เพราะก่อนนอนบางทีเนี่ยติ้ง <laughs> ไลน์เข้ามาแล้วเราก็ยังเปิดไฟมือถืออยู่นะคะ ตัวนี้ก็ทาได้แล้วตื่นเช้ามาก็ค่อยล้างออกนะคะ นิ่มมากหน้านุ่มมาก และอีกตัวที่แนะนำค่ะกับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟอง ตัวนี้ช่วยลดสิวฝ้ากระได้นะคะ ทักเข้ามาได้ที่ KETHY ในราคาพิเศษค่ะ ชุดละ 1,260 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งความสุขให้ทุกคนด้วยค่ะ
快手，拥抱每一种生活。